ช่วยกันครับเคลื่อนเหล็กขึ้นเมนนี้เดี๋ยวจะย้ายศพครับ ช่วยกันเอาเหล็ก
เลยครับเลยครับ
ก็รู้เหมือนกันย้ายศพครับ ช่วยกันเอาเหล็กไปนะครับช่วยกันชิบบอกกับ
เลยครับ มนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้หรือสัตว์โลก ถูกความเกิด ความตายนะครับเบียดเบียน พระท่านจึงสอนให้สาธุชน ได้มุ่ง ทำแต่ความดีไว้เป็นนิจ เป็นเรื่องของธรรมชาติ มีเกิดมีแก่มีตาย วายชีวานะครับ ดังพระที่กล่าวว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น นะไม่มีใครหนีพ้นนะฮะ ขึ้นอยู่ว่าจะช้าหรือเร็วนะ วัดวันยาวล่างนะครับศพนี้ก็เป็นศพที่เจ็ดแล้วติดติดกันนะแล้วก็มาใหม่อีกสองนะครับ รวมเป็นเก้า ขณะนี้ สิบแล้วเหรอ
แปด
แปดนะ
เดี๋ยวมาอีกสองเป็นสิบ
อ๋อเป็นสิบนะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอีกศพสิบ
อ๋อครับ เราก็เลยบอกสิบนะอ่า อันนี้ศพที่แปดนะ
ไม่ใช่เก่าเลย รอบเลย หกแล้วไม่ใช่เหรอ สามแล้วไม่ใช่เหรอ สามอ่ะ
อ่าสามรอบหรือยัง สามหรือยัง <laughs> อ่าสามแล้วนะครับ อ่าขึ้นมาด้านบนเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวตามบอกก็ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวตามตามคุณโกจ่ายเงินเลย
ครับ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับเข้านั่งประจำที่นะฮะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกทุกท่าน ไม่ต้องขึ้นฮะตอนนี้นะฮะจนเข้า
ทวยธรรมิโน โอปาจิตวานิรุชฌานติเตสังโฆ ปัสสโมสุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอ วะปนรโสยตา มณิโชติรโส
มีอะไร
ย
มีอะไรนะ
ตา ตันติยาติโย อายัญจะโค ธามิ สังฆังหิสุปฏิทิตาเทียคาราต หิตายาสถานาโส อุปกาปฏิโส ยาติธรรมโม จายังทิทาสิโต เปตานะโค
กับพระเดชพระคุณเพิ่งเดินทางไปรับตาตั้งและพัดยศตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอขลุง จากวัดเทวราชกุญชรพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพคุณาภรณ์เจ้าคณะภาคสิบสามกรรมการมหาเถรสมาคม ก็ถือเป็นเกียรติประวัติของวัด วันยาวล่างแห่งนี้นะครับ ครับและบัดนี้ท่านประธานพิธีจุดไฟประชุมเพลิงศพคุณพ่อคำเขียวผ่อง ครับขอกราบรัตนาพระคุณเจ้าทุกรูป ได้เมตตาขึ้นวางดอกไม้จันทร์ตามลำดับ นะครับโดยใช้มาตรการเว้นระยะห่าง ของกระทรวงสาธารณสุขถึงแม้ว่าปัจจุบันโควิด สิบเก้า จะไม่สู้จะรุนแรงแต่ก็เป็นการติดกันง่ายนะครับ ครับพระคุณเจ้าจากธิดาของคุณพ่อเพื่อนข้าราชการที่เดินทางมาจากสัตหีบนะครับขอขอบคุณนะครับ
ครับ อ่าครับ
ทุกทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่อยู่ในพื้นที่
ครับ ขอสวนทางนิดนึง
แห่งนี้ด้วยนะครับ
ขอสวนทางหน่อยขอสวนทางหน่อยครับ
ขอส่งประชาสัมพันธ์
สวัสดีครับขอสวนทางหน่อยครับสวัสดีครับ
เลยครับ
โชคดีครับ <laughs> นะครับ
หมดก็หมด วัด
ครับ
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
ไหน มา ครับทางเจ้าภาพก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะฮะที่เดินทางมาร่วม งานประชุมเพลิงคุณพ่อนะครับ วันนี้มีการเดินทางนะครับคุณพ่อได้เดินทางมาถึงยังสถานีสุดท้าย ก็คือความตายแล้วก็ตามนะครับ หลังจาก ที่ท่านได้จากไปท่านยังต้องเดินห่างไกลไปในสัมปรายภพเบื้องหน้า ครับนับตั้งแต่ที่คุณพ่อได้เสียชีวิตลงทางควาย ต่างก็ทำหน้าที่ที่ดี โดยการตั้งบำเพ็ญกุศลศพ นะแล้ว ท่านผู้วายชนนะครับซึ่งเพื่ออุทิศส่วนกุศล นะเพื่อให้ใช้เป็นเสบียงในการเดินทางไปในสัมปรายภพเบื้องหน้า ครับสำหรับในวันนี้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน นะก็ยังแสดงน้ำจิตน้ำใจ นะครับเดินทางมาร่วมงานประชุมเพลิงนะกันอย่าง นะคับคั่งเลยนะวันนี้ ครับทางเจ้าภาพเนาะก็รู้สึกนะปลื้มปิตินะครับนะที่เห็นทุกท่านได้มาร่วมให้กำลังใจ นะกับทางเจ้าภาพนะแม้ว่าสถานการณ์นะครับช่วงนี้ โควิด สิบเก้า เนาะเราก็ยังต้องดูแลสุขภาพกัน ทางเจ้าภาพก็จัด ของชำร่วยซึ่งก็เป็นหน้ากากอนามัยนะครับให้กับทุกท่าน นะเพื่อนำไปใช้ในโอกาสหน้านะครับ วันนี้สิ่งใดขาดตกบกพร่องนะครับ ในนามของเจ้าภาพ ก็ขอกล่าว นะครับประทานอภัยนะในเรื่องของการทักทายก็ดีหรือในสิ่งที่ อาจจะ ครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้ เดินทางนะครับโดยปลอดภัยเดินทางกลับนะ ครับในช่วงนี้ก็เรียนเชิญนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้วางดอกไม้จันทร์นะฮะ ก็นับว่าเป็นโอกาสสุดท้ายของคุณพ่อ ที่ท่านได้ จากพวกเราไปอย่างไม่มีวันกลับนะครับ นะตามสังขารของมนุษย์ทั้งหลายนะ นับเป็นการสูญเสียนะครับที่ยิ่งใหญ่ ต่อครอบครัวเขียวผ่อง นะ แต่การจากไปยังไม่มีวันกลับนะแต่ชื่อเสียงและบุคลิกอันโดดเด่น ของท่านก็ยังคงฝังลึกอยู่ในจิตใจของทุกคน นะที่ได้รู้จักท่านไปอีกนานแสนนานนะครับ ในวันนี้ลูกๆทุกคน นะก็ได้ทำหน้าที่ นะที่ดีนะครับโดยการตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะอย่างสมเกียรติ นะก็ต้องขอบคุณผู้บังคับบัญชานะซึ่ง นะก็มา จากหลายหน่วยงานนะครับหน่วยงานขนส่ง กองพันทหารขนส่งนะครับนะครับผู้บังคับกองพัน และพี่ๆน้องๆนะครับหรือเพื่อนๆข้าราชการ นะก็เดินทางมาร่วมงานประชุมเพลิง นะครับและรวมทั้ง กองโครงการและงบประมาณนะครับของกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด นะวันนี้ท่านก็มีรอง ผู้บัญชาการ นะครับกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเดินทางมาเป็นประธานในพิธีนะครับ แล้วก็ประธานทอดผ้าไตรบังสุกุลและประธานประกอบพิธีจุดไฟประชุมเพลิง ครับทางเจ้าภาพนะก็ขอขอบคุณ นะทุกๆท่านเลยนะครับครับช่วงนี้ หลังจากที่ทางเจ้าภาพทางผู้มีเกียรติวางดอกไม้จันทร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียนเชิญลูกหลาน ได้ขึ้นมาวางดอกไม้จันทร์ ครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ ผู้บังคับขนส่งนะครับกรมสนคนของพลนาวิกโยธิน นะ ซึ่ง ทางกองพันน้อยก็ได้เดินทางมาเป็นเจ้าภาพร่วมในวันคืนวันที่ห้านะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ
กาแฟต้องกาแฟต้องใส่กัญชาด้วยนะ ถ้าไม่ใส่กัญชาไม่กินนะ
ครับ นะครับอยู่ด้านบนแล้วก็เรียนเชิญนะครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
อ่าเรียบร้อยครับเสร็จพิธีเรียบร้อยครับอ่าขอบคุณนะครับ ครับต่อไปเรียนเชิญผู้ช่วยสัปเหร่อครับ นะผู้ที่ถือรูปถือตะเกียงถือ ธูปนะครับอยู่นะฮะยังอยู่สามคนเหมือนเดิม ช่วยยกรูป ให้คุณแม่เหนื่อยไหมวันนี้ เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยเนาะเออร้อนอากาศ
มาเลยครับ
ครับอ่าครับเดินมาเลยครับ เดินตามกันไปเดินตามไปครับ
วางเลยครับ เจวางเลย เอาวางนี้ก่อน วางนี้ก่อนเนาะ
ลูกคนที่เท่าไหร่สมเกียรติ ลูกคนที่เท่าไหร่
มีคนที่สี่ครับ
อืมที่สี่แล้วมีคนเล็กอีกเหรอมี
มีคนเล็กก็พันจ่าเอกธรรมนูญ
อ๋อคนเล็กครับ
อันนี้อันนี้พี่ครับพี่ของหมวดตะวัน
ครับ เหรอ อ๋อ แล้วมีคนนี้อ่ะมี อีกคนนะอีกคนนึงค่ะ
พี่ชายคนโต
อ๋อ
มีทั้งพี่สาวพี่ชาย
นะ นะพี่ชายคนโต
เนี่ยมีพี่ชายคนโต
คนนี้โอเค
เมื่อกี้ตั้งรูปเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ พอถึงบ้านปุ๊บ มาหลายคนเลย ตั้งเลย วางล่างก่อน มาเดินมาเอามานี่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  เอามานี่เลย
อ่าเอาเข้ามา
อ้าวขอยัง
พ่อเอาวางเลย
อ่ะผมเข้ามานิดนึง มามา เอาละ มาเปล่า
เหมือนเดิมลุงเหมือนเดิมครับ
ยังไงอย่างนั้นเลย
อืม
เออ
อ้าวเชิญครับใครจะนะดูพ่อนะครับเดินเข้าไปเลยครับ
ไปไหนกันนะครับ ดูกันเลยมาดู
นะวาระสุดท้ายของท่านจริงๆเนาะ
เอออย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ
ไม่มีโอกาสได้เห็นอีกแล้วนะอ่า
ไม่เป็นไรครับมีปัญหาไปนั่นกันเนาะ ป้าดูเปล่า ดูก็เดินมา
อืมเดินมาเลย
เออหัวเราะเข้ามาคุยกันได้นะ ถ้าหัวเราะเดี๋ยวน้ำตาไหลนี่คุยกันยากหน่อยนะป้าเนาะ
อืม
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวดูทีหลัง ป้าได้ดูแน่นอนเลย อย่างเงี้ยแน่นอนนะป้าเนาะ แน่นอนเนาะ หลายกันนะป้าเนาะ
อืม
ดีนะ ป้าไปตัวอยู่ตรงมาจะว่างเนี่ย
<laughs> ป่าบอกยังงอกฉันยังไม่อยาก เนาะ
เอ๊ะถามไม่ตอบหายยังเงยหน้าหาย
อืม
นาสีกันสบายสบายนะ ระหว่างป้าเครือกับลุงคำเขายังมีชีวิตอยู่ก็ได้จดทะเบียนสมรสกัน แล้วเราก็อยากจากกันไปให้สบายใจทั้งสองข้างนะ นางเครือเขียวผ่องขออย่าขาดกับนายคำเขียวผ่องตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เออ
เออบอกให้ คำเอ้ยอย่าขาดจากกันแล้วนาไปสวรรค์นิพพานป่าวัง
อืม
คำเอ้ยอย่าขาดจากกันนะนะ
ป่าวาง เอาป่าเอาดอกไม้วางเอาดอกไม้วางวางจุด เออวางแล้ว ไปสวรรค์นิพพานนะป่าเนาะ
ไปวันนิพพาน
เออเอาป่าไปทางนี้ป่าป่าไปเดินเอาเดิน
เอารับพ่อรับแม่หน่อยรับแม่หน่อย
ดีนะ
เออใช่ใช่ป่าไปเดินเย็นเย็นไปเดินนะป่านะ
เออ ระวังเหล็กนะระวังเหล็กนั้นตน
ป่าเดินนะครับป่าเดินตาม
อืม
เอาขายัง จับไม้นะ
ไม่ต้องจับจับลงอย่างเดียวครับจับลงนะฮะ
ไม้ไม้ไม่ต้องไม้ไม่ต้อง
ไม้อย่า ไม้อย่าจับจับจับลงจับลง ไหวไหมไหวไหมเชิญรับครั้งนี้หน่อยอึ๊บอึ๊บวางมือนะครับวางมือนะครับ
ให้รู้หน่อยครับ
อืม
เอาป้าเอาจับป้ามันก่อนเร็ว
บ่าไหวเปล่า
ป้าไหวไหม จับส่งลุงเข้ามาว่าไหวไหมไหวนะป้าเนาะป้าเดินมา
อืม
นิมนต์มานี่เลย
นิมนต์
อาลูกสาวลูกชายมานี่เลยหมดอย่างนี้เลยครับ
มันแน่นอยู่ด้านหน้าเลย
ญาติพี่น้องทุกคนเข้าเข้ามาเข้ากันเลย เข้ามาเข้ามาจะร้องเข้ามากันทุกคนเลยครับเข้าไป เออเข้าไปกันทุกคนเลย เข้าไปเข้าไปอีกเข้าไปไกลอีกเออ เข้าไปไกลอีกเอาเข็น บอกกันด้วย
บ้านเลขที่ห้าสี่เก้านะครับบ้านเลขที่ใหม่ของพ่อไปสวรรค์นิพพานพ่อคำเขียวพอง ระวังเท้านะครับเท้าอย่าไปเหยียบเนาะ เออครับนี่ไปสุขสบายเนาะ เออ ดันเข้าไปก่อนนะ ดันไม่เข้า สนใจอะไรติดหน้าสนใจ อะไรติดหน้า
ไม่ไม่ไม่
เรียนนี่เอาไปไหน มาเปลี่ยนดอกนี้นะแล้วก็บ้านบอกคุณพ่อคำเดี๋ยวของอยู่บ้านเราแล้วลงมาบ้านเรานะ ลงจากเมนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ลงจากเมนเรียกด้วยนะออกจากเมนเรียกด้วย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวเข้าบ้านอย่างเรียบนะ พอเสร็จแล้วก็ถือน้ำเสียแก้วที่เข้าทางนั้นนะ ที่เข้าทางของพ่อพ่อเป็นมากแล้วเข้าน้ำที่ข้างพ่อมา เหมือนครับ ภาวนา
<laughs>
รถใจนะ
ครับเดินเลยครับ ลงลง บันไดเรียกด้วยครับพ่อลงบันได
พ่อลงบันไดนะ
อ่าลงบันไดเมนนะครับ
ลงบันไดเมนกับพ่อ
อืมกลับบ้านเรา ครับเรียนเชิญครับเดี๋ยวมันต้องไป
ไม่ต้องไปนะ
มันต้องไปครับแล้วแม่เขาเขาให้นั่นไหมเขา ไปผู้ดำเนินการเปล่า
ไม่
เหรอ
เขาไปไง
อ่าครับ
พอดูตรงนี้ ทั้งก็พอแล้ว
อ่าพอละฟังพระก็ได้ครับอ่า เอาไปด้วยนะเอาเขาให้ให้ เอาไปด้วยใช่ไหมอ่า ไม่ธรรมดาคนอยู่ที่บ้านจัดการอ่ะ
อ่า
สามแปดหนึ่งสาม